สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamerThailand ครับ อันนี้จะมาเล่น A Way Out ต่อเลย จ่าย P ที่ 5 ครับ ไม้ P ที่ 6มาต่อเลยครับท่านผู้ชม ไปขวาซ้ายครับ มา เอาเริ่มจากทางซ้ายก่อนเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ผมเป็น ช่องขวานะครับ เป็นลีโอนะครับ เพื่อนจะเป็นวินเซอร์ เอ้ยวินเซนนะครับ นั่น วินเซอร์ก็มาครับ เพื่อนจะเป็นจอซ้ายนะครับเราเป็นจอขวา โอเค ไปกันเลยครับ ไปต่อครับสงสัยเราต้องวิ่งแล้วงานนี้ มา โอเค ส่งขึ้นไปครับ ส่งเพื่อนขึ้นไปครับ
Come on.
โอเค เราให้เพื่อนช่วยเรา โอเค มันต้องเป็นงานอย่างนี้
Wait, there are cops everywhere. Keep your head down.
เฮ้ย เราต้องหาทางลงไป เฮ้ยพวกมันกำลังตามหาอยู่ เราต้องเดินแบบค่อยๆนะครับ โอเค เดินตามทางไปครับท่านผู้ชม เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้าพุ่งหญ้าเข้าพุ่งหญ้า
We should be able to hide in these bushes. These cops are dumber than a bag of wet potatoes.
อยู่ในพุ่งหญ้านี่โคตรเนียนครับท่านผู้ชม เฮ้ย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  เฮ้ย มาส่องแล้วครับ เอ้ยเพื่อนจะ take down แล้ว เพื่อน take down ไปคนหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เราติดอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ย เขียวมันจะเห็นซะละ โอเค อันนี้เพื่อนไล่ take down ครับ ไปครับ
Can't see a damn thing in this room.
ต้อง take down บ้างครับ แต่ถ้าตรงไหนมันอันตรายเกินผมว่าไม่แนะนำครับ เฮ้ย เอายังไงล่ะ โอเค สุดยอดมาก พอดีเลย ไปเลยครับ ต้องไปคนละทางครับ ต้องแยกกันไปครับจากนี้ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เรามาทางไหนวะเนี่ย ไปทางนู้นได้ไหม
So there's three guys?
ไปทางนี้ไม่ได้
We'll need to work together to get past them.
วะ
How do they escape?
ต้องไปทางนู้น ต้องไปทางนู้น
What do I look like? A newscaster?
โอเค
Just keep looking. Well, thanks for the help, dude.
มาเจอเพื่อนแล้วครับ
Come on, let's take them out.
เอาเฮ้ย ไปทางไหนต่อ เนี่ย ผมว่าทางนี้เราต้องไปทั้งพร้อมกันครับ เตรียมตัวหนึ่งสองสามไปเลยครับ เฮ้ย
Stop or I'll shoot!
เอาเพื่อนกดช้าไป
Asshole! 1095, we got one, sir.
เพื่อนกดช้าไปครับท่านผู้ชม มันต้องแบบพอดีพอดีกันอะ โอเค ผมขอใหม่ครับ
So there's three guys?
We need to get together to get past them.
No, two.
ไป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  โอเคทีนี้ละพร้อมกันแล้ว โอเคมันต้องอย่างนี้เพราะนี่คือทางไปของเราครับ
Careful. Okay.
ยังไงครับ ใจเย็นล่ะ
Damn. How many cops are out here? No clue.
เวน เอ้ย
Just keep your head low.
มีคนอยู่ตรงนั้นครับ3 คนครับท่านผู้ชม
Let's just keep our cool and they won't see us.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีแสงไฟตรงนี้เรา ต้องรีบไปเร็ว
I'm always cool.
We got men here, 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 and here.
ยังไงครับ
What about there?
เขาพุงไม้
Now, I need you to get Johnson over here.
ก่อนนะครับอันดับ แรก
Well, if I send Johnson, we're gonna need some more men.
I've requested backup from the sheriff.
เฮ้ย มีนี่อยู่คนนึง
All right, I'll send Johnson.
เฮ้ยเขาพุ่งไม้ไว้ กันไว้กันไว้ โอเคโอเค ไปเป็นค่อยไป เทคดาวครับท่านผู้ชม เราได้ไปสะดวกครับ เราไปข้างล่างเร็ว หนามันมีทางขึ้นอยู่ครับ ไปครับท่านผู้ชม โอเค สวยงามครับ แต่ทางนี้มันเหมือนแบบเหมือนล่อเรามาทางตันเลยนะ <laughs> เหมือนล่อมาทางตันเลยครับ แต่อาจจะมีทางไปครับมันต้องค่อยเป็นค่อยไปครับท่านผู้ชม ไป
We'll have to cross that bridge. No shit, Sherlock. What? You could have said no shit, Sherlock. No shit, Sherlock.
เฮ้ย เจอมันอยู่ 2 คนครับ
Good.
โอเคเราต้องหาทางครับ
How long you think we'll be out here? However long it takes for us to catch the damn fugitives, I guess. And they're probably hiding under a rock somewhere anyway. And then we'll catch them in the morning. They won't go far.
ไม่ได้ละงานนี้ไม่ได้
I'm gonna rough them up if we catch them, forcing us to be out here in a damn storm.
ต้องให้มันคุย เสร็จก่อนเนาะ ใจเย็น ใจเย็น
Real tough guy.
เราต้องหาทางไปตรงนั้น
Anything beats being out here. We'll catch them soon. We always do.
รอนครับนี่ไง โอเคเราต้องปีนไปครับท่านผู้ชม ได้เลย โอเค เราต้องงี้สิหนึ่งสองสามเอาเลยเอาเลย มา สวยงาม ไปต่อเลยครับ โหต้องแบบทำอะไรให้พร้อมกันครับจอดนี้มันถึงจะผ่านไปได้จริงๆไปเลยครับ
There's the bridge. No turning back now.
ผมไม่มีคนแถวนี้นะ
Of course not.
โอเคไป ยังไงอะทีนี้
God damn it. Hey,
เฮ้ยเวียนเอ้ย
let's go that way. We should be able to sneak under the bridge.
เราว่าไปทางนี้ดีกว่านะ
What? No, it's way too high. Too risky. I say we take that guy out. Take his car, cross the bridge.
What are you, crazy?
Don't like heights, man, okay?
นายจะบ้าเหรอ เลยไปทางไหนดี ไปขวาดีกว่าไปขวา ไปขวาไปขวา โอเคเราต้องเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุดครับ ถ้าไปทางซ้ายนี่ตำรวจมันเยอะครับเราฟังจากเสียงก็รู้ครับ <laughs> มันไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวแน่นอน ไปเลยครับ โอเค บันไดนี้จะลงได้ทีละคนนะครับ ถ้าบันไดแคบครับ ต้องค่อยไปค่อยไปครับ โอเค ไป
Don't look down, Leo.
โดดไปครับ โอ้โหต้องค่อยไปค่อยไปครับอันนี้เหมือนเป็นสะพานมั้งสะพานข้ามสำหรับแบบที่เรือนจำ กับแบบพวกแบบพื้นดินอะไรประมาณเนี้ย
I'm not really a fan of heights.
Don't look down then.
Okay, I'm not gonna look down. Oh shit, I'm looking down.
Shit, quiet.
ไปต่อเลยครับ
A chopper. Let's get into cover.
เฮ้ยต้องระวังต้องระวัง ระวังเฮลิคอปเตอร์ครับ ต้องให้แสงผ่านไปก่อนแล้วค่อยเดินไป โอเคไปเลยไปเลย เอา มาทาง ตันงี้
I think we're safe for now. Keep a lookout. We might come back.
เอาต้องไปทางนี้ โอเค ไปไปเร็วเร็วเร็วเฮ้ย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  ว้าว มาเดี๋ยวช่วย
You okay?
That was a close call.
วิน เซนต์ วินเซนต์อย่าประมาทสิ
It's gonna be trouble
เฮ้ยทาง นั้นประตูล็อกว่ะ
What if we use bars to climb over?
โอเคต้องไป ทางนี้ ครับ นี่ทางนั้นไปไม่ได้นั้นไปทางนี้แล้วกัน ไปเร็วไปเร็ว โอเคปีนไปเลย โอเค ตามไปเลยครับ วินเซนต้องไปเปิดประตูให้เราครับ โอเคเดี๋ยวรอตรงนี้ มาครับ เดี๋ยววินเซนจะเปิดประตูให้เราแล้ว โอ้โห ถีบเลยครับท่านผู้ชม ไปเลยโอเค สุดยอดมาก ต้องช่วยเหลือกันตลอดครับจอนี้ ไป โอเคต้องค่อยไปค่อยไปครับ เอาไง ถามบาดเสียวอีกแล้ว เอามีคนอยู่ข้างบนด้วย
Hey,
What is it?
Come over here.
เฮ้ย
Oh shit! Steady.
See that ridge over
เห็นเหรอ
Go slow.
there?
I can do this.
Yeah?
อ๋อมันคุยกันหรือเปล่า
You think they could have come that way and swam over the other side?
<laughs> มันคุยกันเรื่องวิวเฉย
Nah, I don't think so. It's a really big drop and the currents in the water are too strong.
Really?
Trust me, I've been hiking up here for years.
เอายังไงครับ
Take my hand and I'll help you.
เฮ้ยเอาว่ะต้องค่อยไปค่อยไป โอเค มาว่ะ เฮ้ย
Done. Now you go.
มาข้ามมา <laughs> มันต้องแบบ สามัคคีกันเล็กน้อยถือไปได้
This is the way out. We should be able to break this lock.
โอเคประตูล็อกเหรอ ไปกันเลยครับ
What if we could use that to break the lock?
เฮ้ยเจอขวานแล้ว โอเคเดี๋ยวเพื่อนไปทุบประตูครับ โอเค ใช้ขวานเปิดประตูครับเฮ้ย ทำลายแม่กุญแจ ไปเร็ว เอาแล้วไง มันต้องมีอะไรสักอย่างเบน
Shit.
เอ้ย
There's a guard. Careful.
มีกาดอยู่ตรงนั้นน่ะโอเคมันแปลว่าต้องแอบไปครับ มาเดี๋ยวขึ้นไปเทคดาวครับ โอเค ขอเทคดาวหน่อยเถอะ มา เฮ้ออันนี้มันคือโพลิสเลยอ่ะอันนี้มันคือตำรวจเลยครับเอ้า
Down on your knees!
เจอคนว่ะ เวนเอ้ ย
Officer down, quadrant C.
Leo needs my help. Need to find a way over there.
Suspect apprehended, requesting backup. Moving in to secure him.
เฮ้ย ต้อง ให้เพื่อนช่วยเราครับเจ้านี้
Get over here now!
End of the road, scumbag.
เฮ้ยจะโดนจับกุมครับ เฮ้ยต้องชวนคุยต้องชวนคุย
Whoa. Take it easy now, Taka.
เราต้องชวนคุย
You're gonna pay for this!
อันนี้ถ่วงเวลาให้เพื่อนมาช่วยเราครับ
Come on, man. I can sense you're not equipped to deal with this type of situation. Just let me go.
เอาแล้วไงเพื่อนมาแล้วโอเคสุดยอดมาก
Let it go!
เฮ้ยโหปืนลั่นครับ
Come on, Leo!
Yeah.
ไปเร็วเลียว
Get him, boy!
เฮ้ยโอ้โหหมามาแล้วกระโดดเร็ว ต้องหนีแล้วครับจากนี้ เอาแล้วไงเฮ้ย ล็อกเวเลอร์ เอา แล้ว
Fucking dogs? Are you serious?
แบ่งจอครับอันนี้ผมจอขวานะครับผมเป็นลีโอครับเพื่อจะเป็นวินเซนต์นะ
They're too fast, man.
ครับจอซ้าย เอาแล้วไงวิ่งอย่างเดียว หมามันไล่
Oh, trust me, I'm not stopping.
แล้วท่านผู้ชม
That's for sure.
ไปเร็วไปเร็วท่านผู้ชม
God damn it, they're catching up on us!
ว้าว
No shit!
ตอนนี้ไป ครับ
I think I see a cliff up ahead! Hurry up!
อันนี้เราเหมือนเราวิ่งคนละทางลีโอเลย เฮ้ยวิ่งคนละทางกับวินเซนต์เลย เอาแล้วไงมาทางเดียวกันแล้วครับ เอาเฮ้ย เอาเราก็โดนมาแล้ว วินเซนต์โดนหมากัดครับ มา เรารอรับอยู่ วินเซนต์ เอาแล้วไง ทุกคน ฉากสำคัญครับท่าน นี่ถ้ากดผิดจะทำไงวะเนี่ย เฮ้ยรอดพ้นมาได้วะ
Damn it! Almost had it.
เอาเรื่อง เจ๋งไปเลยครับท่านผู้ชม ข้ามมาแบบฉิวเฉียด เอายังไงล่ะ เพช
أدري جميلة، بس هذه خطرة وكبيرة جدا.
รพลอย
حلوة كثير يا صديقي.
شنو تعتقد أنت مهتم بهذا الشيء؟
กำลังขายเพชรกัน อยู่
وشنو أقول؟
غالية كثير.
เฮ้ย
أني أتفق معك.
นี่มันคน
وراها شيء خطر.
Hey,
อิสราเอลหรือ อินเดียเนี่ ย
just tell him this is the deal. You either take it
ขอแล้ว ไง
or don't.
นี่เซลล์ขายของปะครับเนี่ย
Got it? يا أخي هذا ما يقبل ينزل السعر. أنت لو تشتري لو لا.
شيء غير معقول.
การตกลงกันซื้อ
احنا نتحمل الخطر،
หิน
هذا لازم ينزل السعر.
อัญมณีครับ เพชรพลอย
He says no, it's too much risk. The price must come down.
That's not gonna happen.
ฉันต้องการให้ราคาลงหน่อยอ่ะ
But listen.
Harvey's not gonna happen.
เป็นไปไม่ ได้
Harvey, I need to talk to you.
Wait.
เดี๋ยว
You got it?
It's important. You need to hear this.
มีเรื่องสำคัญอ่ะ
Look, take the deal or stop wasting my time. All right? Yeah. What's up?
มีอะไรเห รอ
Leo busted out of prison.
What?
ลีโอหนีออกมาได้
I just got the call.
Isn't he supposed to be dead?
Our guy fucked up, got himself killed by the guards.
Good for nothing, piece of shit.
I'm sorry, boss.
Look, Sean,
นั่นแปลว่าไอ้นี่เป็นคนสั่งให้ไอ้คนในคุกมา
you need to find him, okay?
ฆ่าลีโอครับ
Yeah, but I'm not sure the men we have right now are gonna...
Not my problem. You just need to find him. You got it? I don't give a fuck how,
ไม่ใช่ปัญหานายตามหา ตัวเขาแล้วฆ่าซะ
just make it happen.
Yes, boss.
ได้เลยครับบอส
So you decided?
โอเคคุณตกลง
Yes, price down or no deal.
ได้ยัง ได้เลยราคามันต้อง
Okay,
ลงมาหน่อยโอเค
no deal.
ไม่ใช่ไอเดีย <laughs> ไม่ใช่ไอเดียอะไรอ่ะ หมดดิวครับ จบดิว จบดิว <laughs> เมื่อกี้มันเดินมาถาม โอเค ตกลงจะยังไง มันบอกต้องราคาลงกว่านี้อ่ะ ไม่งั้นอ่ะ ไม่ดิว <laughs> ไอ้น่าเอาจบดิว ใส่ลูกปืนให้เลยครับ แถมลูกปืนให้เลย โอเค ปรากฏแล้วเรารู้แล้วนะครับ ว่าตัวร้ายมันรู้แล้วว่าลีโอนี่หนีออกจากคุกได้ครับ อันนี้มันให้คนมาตามล่าลีโอครับ แต่ ฝั่งนั้นมันยังไม่รู้ครับว่า วินเซน เป็นเพื่อนเราด้วยครับ แต่คนทั้งกองทัพนี่เนาะ
Damn. I'm hungry.
อันตรายอยู่แหละ
Me too. I even missed that shitty food we got back in the joint.
I wouldn't say I miss it,
โอเคครับ แล้วผมขอ จบ EP นี้
but I definitely eat it.
เพียงเท่านี้ครับ
Yep.
ฝ่ายตาใช้เมื่อยแลนด์ด้วยครับ
Anyway, let's head on.
ขอบคุณครับ
We should find something on the way.
โห แสงกำลังสวยเลยครับ